คุณคงเป็นคนทิ้งของขวัญให้ฉันที่ประตูเมื่อเช้านี้ นั่นคุณกำลังซ่อนอะไรอยู่ นี่เดี๋ยวก่อนสิ หยุดนะเล็ก ฮะ เธอรู้ได้ยังไง ไม่เพียงแต่คุณจะเรียนไม่จบทุกวันเท่านั้น แต่ตอนนี้คุณยังทำตัวงี่เง่าอยู่อีกเหรอ จะกระโดดออกหน้าต่างด้วยซ้ำ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตกลงไป มันก็แค่ชั้นสอง ฉันจะต้องอยู่อย่างสงบและสูญเสียความสงบสุขไม่ได้แล้วทำไมคุณเอาแต่วิ่งหนีฉัน ฉันได้คิดอยู่พักหนึ่งและตัดสินใจว่าวิธีนี้จะดีกว่า ฉันไม่ควรคุยกับเธอหรือให้เธอรู้ว่าฉันเป็นใคร วิธีนี้จะไม่รบกวนการเรียนของเธอเห็นไหม แต่ฉันก็ทำไม่สำเร็จจนได้ <laughs> ฮ่า เพราะว่าฉันจะต้องหาวิธีอื่นที่เป็นเพื่อนของเธอแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวนะเมื่อไหร่หรอที่เธอคิดว่าเป็นฉันน่ะ ครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณ เอ๊ะ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้การบนตัวของฉันอาจจะสมบูรณ์แบบ ตอนที่คุณตกบันไดผมบางส่วนของคุณก็โผล่ออกมา คุณเป็นคนเดียวในโรงเรียนนี้ที่มีผมสีนั้น ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงเลย ทั้งโรงเรียนนี้มีเพียงคนเดียว ใครโง่พอที่จะปฏิบัติต่อฉันอย่างดี แต่ไม่กล้าแสดงหน้าออกมา ในขณะที่พยายามอย่างซื่อสัตย์เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน และนั่นคือคุณ เล็กซ์ ว่าไงเหรอ คุณไม่ต้องคิดหาวิธีใหม่ การที่จะเป็นเพื่อนกับฉัน โดยที่ไม่ต้องรบกวนการเรียนของฉัน ทำไมล่ะ ต้องใช้คนสองคนเพื่อเป็นเพื่อนกัน เราจะหาวิธีเพื่อเป็นเพื่อนกัน ได้สิ ตกลง ในที่สุดฉันก็มีเพื่อนแล้ว จบคลาสแล้ว เย้จบคลาสแล้ว เดี๋ยวก่อนทุกคน ฉันเป็นครูและยังไม่ได้บอกให้พวกเธอออกไปเลยนะ ใช่แล้วแต่ว่าไม่มีใครฟังคุณครูเลยค่ะ เล็กฉีช่วยเป็นคนส่งการบ้านวันนี้ เธอวิ่งออกไปตั้งแต่ตอนอ่อนดังแล้วครับเลยนะ เธออยู่ที่ไหน เซรี่ เธอมีเสน่ห์มากเมื่อเธอมีสมาธิจดจ่อแบบนั้น มาแก้ปัญหานี้กันเถอะ ก่อนที่จะเลิกเรียนเรารู้แล้วว่า x เท่ากับ 256 ดังนั้น เอาล่ะ มาดูกันอีกครั้ง บ้าจริง ตอนนี้บนแกนประสานงาน เราสามารถวาดฟังก์ชัน ใกล้ถึงเวลาเริ่มคลาสถัดไปแล้ว โอ้ของคลาสเองมีเรื่องให้คุยเยอะจัง นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ใช้เวลา 2-3 นาทีเพื่อพักนะ ฉันจะบอกครูสอนภาษาอังกฤษให้ว่าพวกเธอมาช้า เอ๊ะ เด็กน้อยเอ้ย ฉันรอกว่านี้ไม่ได้แล้ว ยายคนโง่ ฉันขอโทษนะ <laughs> ภาพที่แท้จริงของสาวๆ <laughs> ได้เวลาขนม ฮาดา นี่คือรสชาติของอาหารขยะในตำนาน เธอไม่เคยกินมันหรอ มันอร่อยมากนะ เอานี่ ไม่จำเป็น ลองสักครั้งสิ ฮะ หาเธอใกล้แล้ว แล้วก็กลิ่นตัวหอมมาก ฉันไม่ได้สังเกตมาก่อนเพราะว่าเป็นแก้วตาเธอ แต่ว่าขนตาเธอยาวจัง อ่ะน่ารัก เธอโอเคไหม มันเผ็ดน่ะ เป็นอะไรหรอ และนี่มัน ฉันกับ best friend แลกเปลี่ยนของขวัญกันด้วยล่ะ และฉันได้ให้สร้อยข้อมือมิตรภาพ น่ารักไหมล่ะ ไอ้นั่นน่ะเหรอ ฉันก็อยากได้เหมือนกัน ฮะ เฮ้ดีดีเธอคิดว่าไงเหรอ นั่นอะไรเหรอ พวกเขาใส่อะไรไม่เห็นจะดูดีเลย ช่างเถอะได้เวลากลับไปเรียนแล้วนะ มาเตรียมของขวัญกันในวันเสาร์นี้ แล้วก็มาแลกกันในวันอาทิตย์เถอะ คุณไม่ได้จะเตรียมสร้อยข้อมือนั่นใช่ไหม ฮะ ของขวัญเหรอ นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเหรอ สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพหรืออะไรบางอย่าง ว้า จำเป็นต้องเป็นสร้อยข้อมือหรือเปล่า ฉันคิดว่าถ้าคุณยืนยันแบบนั้น ฉันจะจัดการ ฉันรักเธอดีดี